หลังจากฉีดแล้วมีอาการคึกคักเป็นพิเศษค่ะไปฉีดแอสตราเซเนกาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ชลบุรีตั้งแต่ปลายเดือนเมษายนหลังจากฉีดอาการคือครั่นเนื้อครั่นตัวเล็กน้อยจากนั้นมีอาการผิดปกติคือปกติเนี่ยหลังจากฉีดแล้วมีอาการคึกคักเป็นพิเศษค่ะไปฉีดแอสตราเซเนกาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ชลบุรีตั้งแต่ปลายเดือนเมษายนหลังจากฉีดอาการคือครั่นเนื้อครั่นตัวเล็กน้อยจากนั้นมีอาการผิดปกติคือปกติเนี่ย
เนี่ยครับ
เช็ดกระจกไหมพี่
โอ้ครับบ่บ่ได้เซ็ตหรอกครับ
ยี่สิบบาทนึง
ยี่สิบบาทนึงบ่ เซ็ตก็เซ็ตเอา เอา โอ้ยหากินง่ายโพด
Berakhir sudah impian cinta, tinggallah puing-puingnya. Berakhir.
ยายครับ
มีหยัง
อันขอเส้นเราอีกได้ป่ะครับ
สิมาเซ็นอีหยังเด่นเก่าท่านจ่ายอยู่มาเบิ่งบัญชีดูนี่ไม่แต่ซื้อมึง
เท่าใดครับ
เป็นพันแล้วนี่บ่มาจ่ายเงินไหลาย
จักขวดน้อยบ่ได้ป่ะครับ
บ่ได้ดอกไปหาเงินมาจ่ายอันเก่าก่อน
แต่น้องผมท่านเศร้าอกหักอยู่เลยครับ
อกหักกะช่างน้องมึงแล้ว
ครับ
มื้อนี้สิเว้าให้ฟัง เป็นเมียอย่าเว้าดูหลายอย่าจ่มดูหลาย สูนมานี่ให้ระวังนะภาษาเมียนี่ เว้าคำเดียวเท่านั้นละ
เอาผ้าไปตาก
มีคนถามว่าทำไมชอบแต่งหน้า พอดีแต่งที่ขาแล้วไม่มีใครเห็นนะคะ มีคนถามว่าทำไมชอบแต่งหน้า พอดีแต่งที่ขาแล้วไม่มีใครเห็นนะคะ